ครับตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบสามนาที ผมก็เข้ามารับบีฟในงานก้าวท้าใจ สิบ เค ของ Lg นะฮะ ก็มาที่ The Stadium One นะฮะ ก็งานวิ่งอาทิตย์นี้เนาะก็เป็นงานวิ่งของระยะ สิบ เค นะฮะ ก็จะลงสลับกันบ้างระหว่าง Half กับ สิบ เค นะฮะ แล้วก็วิ่งสลับกันบ้างระหว่างไปต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามากรุงเทพนะฮะ เอ่อซึ่งงานนี้จะแบ่งระยะการแข่งออกเป็นสาม สามระยะ ที่จริงเป็นสองระยะ เอ่อก็คือ สิบ เค กับ ห้า เค เนาะ แต่มันมีระยะ สิบ เค ที่เป็นวิ่งผลัดสองคนอยู่นะฮะ ก็ สิบ เค ก็จะสตาร์ตตั้งแต่สนามหลวงนะฮะ วิ่งผ่าน เอ่ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วังราชนัดดานะฮะ วัดพระสุเมรุ แล้วก็วกกลับสนามหลวง แล้วก็เข้ามาที่ถนนราชินีนะฮะ แล้วก็วกกลับเข้าสนามหลวงอีกรอบนึง เป็นระยะ สิบ เค ถ้าระยะ ห้า เค อ่ะจะวิ่งเข้าสนามหลวง
บ่ายโมงนะฮะ
เข้าเส้นชัยที่สนามหลวงไปเลย
ตอนนี้ออกจากเอ่อสเตเดียมวันแล้ว วันนี้ก็ไปรับ bib ที่งานก้าวท้าใจ สิบ เค มานะฮะ ตรงสเตเดียมวัน ปกติก็เข้าไม่ค่อยได้เข้ามาเที่ยวแถวสยามบ่อยนะช่วงตอนนี้นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็มาบ่อยกว่านี้ อ่า ล่าสุดที่เข้ามาวิ่งเนี่ย น่าจะเป็นงาน Lazada Run สองพันยี่สิบสาม นะ งานของปีที่แล้ว ส่วนงานก้าวท้าใจ สิบ เค เนาะก็จะสตาร์ทที่สนามหลวงพรุ่งนี้ วันวันนี้วันที่ สิบห้า นะ พรุ่งนี้วันที่ สิบหก ประมาณตีสี่ครึ่งนะ ระยะ สิบ เค ที่ลงสมัครไว้ โอ้หลังจากนี้ก็น่าจะกลับ น่าจะกลับไปที่ห้องนะฮะ แล้วก็ถ่ายต่ออีกทีนึง
นี้สามทุ่มยี่สิบนะฮะ ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวต้องตื่นประมาณตีสองตีสองครึ่งนะฮะ แล้วก็ที่งานเขาจะสตาร์ทตีสี่ครึ่งนะฮะ เรื่อง route ของก้าวท้าใจ สิบ เค ของปีนี้นะ จะไม่เหมือนปีที่แล้วนะฮะ อ่า route ปีที่แล้วเนี่ย วิ่งแถวพระรามหนึ่งวนพระรามสี่ อ่า ส่วน route ของปีนี้อ่าจะไปจะเปลี่ยน route ไปสตาร์ทที่อ่าสนามหลวงนะฮะช่วง
สนามหลวงเนี่ยน่าจะวิ่งกันแบบ ซิกแซกนิดนึงนะตอนช่วงเข้าเส้นชัย cut off จะมี สี่โลหกโลแปดโลแล้วก็สิบโลเนาะ cut off แรกสุดสี่โลเนี่ยจะอยู่ตีห้าสามสิบห้านะแล้วก็ cut off สุดท้ายสิบโลเนี่ยจะอยู่ที่หกโมงสี่สิบ มีเวลาประมาณสองชั่วโมงสิบนาทีแล้วก็เรื่องเนินเรื่องสะพานเนี่ยก็จะเจออย่างมากก็แค่แบบสะพานข้ามคลองเนาะน่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องคันวิ่งข้ามแยกซะมากกว่า เราก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ช่วงตีสี่ถึงหกโมงเนี่ย รถมันจะ นั่นกันอะไรรถมันจะวิ่งแน่นขนาดไหนนะบางทีอาจจะต้องแบบ วิ่งรีบสปรินต์ข้ามแยกหรืออาจจะต้องหยุด บางแยกนะเออสิบกิโลนะเราน่าจะใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงนิดๆนะหลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพักผ่อนแล้วเดี๋ยวจะตื่นตอนตีสองเดี๋ยวต้องไปหา ที่จอดรถอีก อย่างน้อยต้องเข้าไปจอดตอนก่อนตีสี่นะงั้นเดี๋ยวจะวุ่นวาย โอเคเดี๋ยวถ่ายอีกทีตอน วันงานแข่งนะครับ ตอนนี้ตีสามห้าสิบเอ็ดนาทีนะฮะ อยู่สนามหลวง เอ่อกำลังจะเข้าไปแล้ว เอ่อ เหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีก็จะปล่อยตัว ระยะ สิบเค นะ แต่ว่า เพิ่งมา warm up นะ หาที่จอดรถลำบากนิดนึงเนาะ ก็ทำเวลาเรื่อง ทำเวลาเรื่องหาที่จอดรถนิดนึงเนาะ ก็ ตอนนี้กำลัง warm up อยู่นะ ก็วิ่งไปเรื่อย วิ่งไปเรื่อยจนถึงจุดสตาร์ทนะ
ตลอดจนท่านผู้บริหารระดับสูงทุกท่านครับจากหน่วยงาน Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Let's go, everyone. Good luck.
นักวิ่งทุกคน บอกไม้บอกมือให้กับท่านรัฐมนตรีด้านบนเวทีหน่อยแล้ว
So please Hi to the Minister of the Public Health and the Executive Directors and distinguished guests, honorable guests for joining us and all chairmen on the stage.
ช่วงนี้นะคะนักวิ่งในระยะ สิบ กิโลเมตรของเราเนี่ยน่าจะใช้เวลาในการปล่อยตัวค่อนข้างนานเพราะว่ามากันหลายคนเลยทีเดียว
ครับสำหรับในครั้งนี้นะครับได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะครับกว่า เจ็ดพัน นักวิ่งนะฮะ
ว้าว
ที่เข้าร่วมแข่งขันกันในครั้งนี้กับก้าวท้าใจครับ
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะรางวัลท็อปร้อยของเรา ทำสถิติให้ดีไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้น้องก้าวกลับไปเลี้ยงดู
สำหรับนักวิ่งนะครับที่เข้าเส้นชัย สองร้อย คนแรกครับคุณจะได้รับส่วนลดจาก Lg ในการช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก หนึ่งหมื่น บาทฮะ
ว้าวว้าวว้าวคุณนะคะเป็นสองร้อยคนแรกเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะได้สิทธิ์ในการรับเป็นรางวัลท็อปร้อยอย่างแน่นอนและสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมนอกจากจะได้
โอ้โห ครับ
New ที วี แล้วค่ะที่ตั้งใจทำไว้คุณยังจะได้รับนะคะเป็นส่วนลดจากทาง Lg ด้วย
ครับ
นำไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใครมีอยู่ของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับ อ่า ผมอยู่ตรงบล็อก B เนาะ มันก็จะ delay ประมาณแบบ สาม นาที ตั้งแต่ให้สัญญาณปล่อยตัวเนาะ เรื่องถนนเนี่ย เอ่อ ก็มันก็มีกรวยกั้นชัดเจนเนาะว่า มันจะวิ่งไปทางไหนได้บ้าง แต่ว่า บางทีเนาะมันก็อาจจะแคบไปหน่อยตอนกั้นกรวยนะครับ ก็จะวิ่งแบบเลยกรวยไปบ้าง ในถนนบางช่วงที่เราอยากจะแบบเร่งความเร็วนิดนึง เราก็ต้องแบบ ออกเขตมานิดนึงนะครับ แต่ช่วงแรกถนนก็ยังกว้างอยู่นะ แต่ว่า อ่า ช่วงตีสี่ครึ่งเนี่ยรถมันก็ยังวิ่งมีวิ่งผ่านอยู่ตลอดนะฮะ มันก็อย่างมากก็จะวิ่งได้ประมาณสองเลน
โอ้ โอ้เมื่อกี้เกือบติดแล้ว อย่างที่ปล่อยผ่านนะ โอ้ตอนนี้สองโลแล้ว สิบสองนาทีกว่า
ก็ที่ plan เอาไว้เนาะใน จุดรับน้ำเนาะจะใช้เวลา burn ประมาณแบบ นาทีนิดๆนะฮะแต่ว่าตอนวิ่งจริงๆแล้วอ่ะ อ่าเพจมันขึ้นไปถึงประมาณห้าสองห้าด้วยเนาะ อ่าห้าสองห้าถึงห้าสี่ศูนย์ แต่ในทุกๆสองกิโลมันก็จะวิ่งในสภาพนั้นได้ประมาณแบบกิโลนิดๆนะหลังจากนั้นก็จะอาจจะลดเพจมาเหลือประมาณแบบ หกศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ประมาณนี้ ในช่วงแรกยังพอประคองเพจได้นะฮะ
ตอนนี้สี่โลฮะ ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ดวิ โอ้ มาลองดู อัดต่อได้เท่าไหร่นะ โอเคไปไทยต่อหกโล
จากกิโลเมตรที่สี่จากถนน พระสุเมรุนะก็จะวิ่งเข้ามาตรงสนามหลวงอีกรอบนะฮะ แล้วก็จะวิ่งวิ่งไปทางถนนอังสดาง ไปกิโลเมตรที่ห้านะครับ
โอ้ ตอนนี้มีคนเข้าเส้นชัยไปแล้ว โคตรไวเลย นี่ยังวิ่งไม่ถึงครึ่งเลย โอ้ ผ่านครึ่งทางแล้วห้าโล ยี่สิบเก้า ห้าสิบ โอ้ อยากที่จริงอยากเผื่อไว้หน่อยนะ โอ้ รอดูข้างหลัง
จุด finish แล้วนะฮะ ครับให้กำลังใจแล้วถ้าเข้านี่จะหมายถึงว่าเป็นคนไทยคนแรกนะฮะที่เข้าจุด finish เราจะมาร่วมให้กำลังใจคนไทยคนแรกของเราในสนามก้าวท้าใจใน
หกถึงแปดโลน่าจะเบาแล้ว น่าจะเบาเพสประมาณ หกครึ่ง อ่าติดจนได้ ติดแล้วนะฮะ
สรุปก็คือกิโลเมตรที่ หกถึงแปด ผมก็ไม่ได้ down pace จนช่วงกิโลเมตรที่ เจ็ด นะ วิ่ง ห้าสี่ศูนย์ เหมือนเดิม นะฮะ ช่วงกิโลเมตรที่ หกถึงแปด เนี่ยมันจะ วิ่งที่เป็นการวิ่งที่แบบวิ่งวนวิ่งยูเทิร์นสักนิดนึงนะฮะ
โอ้ ยูเทิร์นประมาณ เจ็ดโล เจ็ดจุดหก โลนะ ตอนนี้ pace down เหลือหกสองศูนย์ละ เดี๋ยวรับน้ำอีกทีแล้วก็จะ เก็บแรงไว้ใช้ตอนสองโลท้ายนะ โอ้ สี่สิบแปด สี่สาม เดินสักร้อยเมตรนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ วิ่งต่อนะ โอ้ ราดน้ำทุกกิทุกสองกิโลเลย น่าจะไม่ทันสามหกศูนย์นะ โอเคไป
จากกิโลเมตรที่ แปด ไปถึงกิโลเมตรที่ เก้า เนาะก็จะวิ่งเข้าสนามหลวงอีกรอบนะฮะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นการวิ่งวนรอบสนามหลวงแล้วก็จะใช้กิโลเมตรสุดท้ายอะเป็น วิ่งสปรินต์ เข้าเส้นนะฮะ
สามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ code ที่ทำเบอร์ได้เลยนะคะ
พักแป๊บนึงนะร้อยเมตร ตอนนี้ ห้าสิบสี่ที โอ้ย ตั้งสมาธิแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเหลือโลสุดท้าย จะอัดเลย ยี่สิบเมตร
ส่วนกิโลสุดท้ายเนี่ยผมใช้วิธี เอ่อ อัดเพจห้านะ ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร แล้วก็ เดินสักร้อยเมตร อัดแบบ interval เอานะฮะ เพราะว่าทีแรกจะใส่ตั้งแต่แรกเลย จะใส่ตั้งแต่ เอ่อ เก้าโลจนถึงสิบโลเลย แต่ว่า เดี๋ยวไม่มันไม่ไหว เดี๋ยวน่าจะมืดซะก่อน นะฮะ แต่ก็โอเคสำหรับการแบบอัดแบบ interval ตอนช่วงท้ายนะ
โอ้ อีกไม่ถึงสามร้อยเมตร เออ ตับหนึ่งไม่ทันแล้ว
เนื่องจากการทำครบร้อยเนี่ยเราจะต้องรอให้ได้ทั้งร้อยอันดับก่อนทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็จะต้องให้ทางอาจารย์นะคะเซ็นลายเซ็นเป็น หลักฐานด้วยทุกๆรางวัลเลยค่ะอาจจะต้องใช้เวลาในการรอนิดนึงก็ขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าผลมาเร็วมาก่อนเนี่ย top ร้อยก็สามารถรับก่อนได้เลยสามารถไปติดตามได้ที่ตรงใกล้ๆกับ Winner Zone นะคะเดี๋ยวถ้าโฟนได้ข่าวอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับนักวิ่งทุกท่านที่อยู่หน้าเส้นชัยได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เขามาเสื้อเดียวกันทีมเดียวกันแน่นอนเขามาทีมเดียวกันแต่เขาไม่รอกัน เขาไม่มีการรอกันเกิดขึ้นถึงแม้ว่าตลอดเส้นทางเก้ากิโลกว่าๆที่ผ่านมาเขาจะวิ่งมาด้วยกันแต่เส้นชัยไม่มีคำว่าพี่น้อง ทิ้งกันไปแบบสวยๆในช่วงนี้ ท้ายแถวรถติดแล้วนะจ๊ะทุกคน ไม่อิจฉาหรอกเขารักกันเธอ เย้ แล้ว pacer ลูกโป่งแล้วนะหกสิบห้านี่คือผู้เสียสละนะคะปกติแล้ว pacer ลูกโป่ง runner ทีมคุมเวลาหกสิบห้า
อ่า สนามนี้นะก็ใช้เวลาไปทั้งหมดชั่วโมงหนึ่งนาทียี่สิบหกวินาทีนะ อันนี้เป็นเวลาของ chip time นะ อ่า ส่วน gun time จะเป็นชั่วโมงสี่นาทีสิบเอ็ดวิ อ่า จะ delay สามนาทีนะ เพราะว่าเราปล่อยตัวตอน บล็อก B นะฮะ มันก็จะช้านิดนึง เออเป็นการวิ่งที่เอ่อเป็นการวิ่ง สิบ โลที่แบบใช้เวลาใน สนามน้อยมากเลยนะ เอ่อก็ ตีห้าสี่สิบกว่ามั้งก็ได้กินข้าวแล้วนะฮะ อ่าส่วนเรื่องการจราจรเนาะการวิ่งเนี่ยยังดีที่แบบว่าเจอ แยกแค่แยกเดียวที่ที่ไฟไฟแดงนะฮะ แต่ว่ามันอยู่ได้มันติดไม่นานประมาณไม่เกินสิบวิมันก็จะไหลต่อได้นะฮะ ยังไม่เจอจังหวะที่แบบว่า ติดยาวนะฮะ ส่วนเรื่องเลนในการวิ่งเนาะเอ่อมันก็จะเขาก็จะ กั้นไว้ประมาณหนึ่งเลนเนาะแต่ว่ายังไงแต่ว่าด้วย เอ่อบางคนเขาอาจจะรีบเนาะก็ ก็ต้องวิ่งไปเลนก็ต้องวิ่งไปเลนข้างๆนะครับก็ต้องออกนอกเลนไป ผมว่าอย่างมากใช้ประมาณแบบสองเลนก็กำลังดี แต่ว่ามันก็จะมีถนนบางช่วงที่แบบ
กลับไปเช็คที่
อ่ากั้นเหลือต้องบีบเข้าเหลือเลนเดียวก็มีนะฮะ
ห้องก็ได้ ว่า ทำเวลาไปเท่าไหร่แต่น่าจะ
โดยเฉพาะแบบช่วงข้ามแยกเนาะ
หกสิบเอ็ดนาที เก็บสับหกสิบไม่ทันนะ เพราะตอนนี้หกโมงยี่สิบนาทีนะ เอ่อ
โอเคอันนี้ก็จบแล้วนะฮะกับ
ตอนนี้ยังยังเช็คเวลาไม่ได้นะแต่น่าจะหกสิบเอ็ดนาที
ก้าวท้าใจ สิบเค ของ Lg นะฮะ
ทำสับหนึ่งไม่ได้นะ
ของปีสองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ส่วน
แต่เดี๋ยวไปเช็คเวลาแน่นอนอีกที
สนามต่อไปอีก สอง อาทิตย์ครับ
แต่เดี๋ยวไปถ่ายเช็คเวลา
สนามนี้จะเป็นสนามอยู่ฉะเชิงเทรานะ เป็นสนามของ อี อี ซี ครับ ก็คือ อี อี ซี ฉะเชิงเทรา Life Half Marathon นะฮะ ผมลงเป็นระยะ Half Marathon ไว้ แล้วก็ ในงานต่อไปเนี่ยเหมือนจะมีเปลี่ยนรูทด้วยนะ เดี๋ยวอีก สอง อาทิตย์ก็จะถ่ายงานที่ อี อี ซี อีกทีนะครับ โอเค ถ้าดู clip นี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะฮะ ครับ เจอกันงานต่อไปครับ อ่า อี ซี ซี อี อี ซี ฉะเชิงเทรา